โอ้ยโดนหมัดเหมือนโอ้ยแสงมณีแสงมณีวิ่งหนีวิ่งหนี เอาละครับสวัสดีแฟนมวยทุกคนครับวันนี้เราอยู่ในคู่เอกนำรายการครับคู่เด็ดคู่ highlight เลยครับเป็นการป้องกันแชมป์ของแสงมณีครับปะทะกับฉลามครับโอ้โหดูครับโดนหมัดแล้วโอ้ยโดนหมัดครับโอ้ยแสงมณี โอ้ยตาปิดแล้วครับ โอ้ยโดนหมัดตาปิดแล้วครับ โอ้เปิดมายกสามครับ ฉลามครับบุกหนักเลยครับยกนี้ครับตามมาสองยก โอ้ดูครับเดินแรงเลยครับแสงมณี โอ้เมื่อกี้ไม่แน่ใจนะว่าโดนหมัดหรือโดนศอกครับโอ้แต่ตาปิดไปเลยครับเมื่อกี้ ตาด้านซ้ายครับโอ้โดนศอกขวาอีกแล้ว โดนต่อยอีกแล้วโอ้โดนศอก ทำท่าแกว่งครับแสงมณีทำท่าแกว่งครับ แข้งขวาไปครับฉลาม ต่อยหมัดไปต่อยหมัดไปโอ้โห ไม่น่าครบยกแล้วอย่างนี้ไม่น่าไม่น่าครบยก ถอดไว้ก่อนครับถอดออกมาครับฉลาม โอ้โหพอต่อยหมัดฟันศอกนี่น่ากลัวเลยทีเดียวครับฉลาม ไปซ้ายครับน่าจะฟื้นแล้วครับ อาจจะสั่งเมาแล้วครับแถวนี้ ไปฉลามเดินต่อครับ ซ้ายดักไว้ครับแสงมณี โอ้แต่หมัดศอกนี่ของฉลามนี่น่ากลัวเหลือเกินครับ แข้งซ้าย ซ้ายไปครับ โอ้ยโดนหมัด ฮุกซ้ายโอ้ยโดนแข้งซ้ายเหมือนกันครับฉลาม เอาแล้วหมัดกับแข้งแล้วดวลกันครับคู่นี้ครับ แข้งซ้ายโอ้โหโดนกวาดลงไปครับ โอ้แต่ซ้ายแสงมณีก็จัดเหลือเกินครับ ซ้ายไปครับซ้ายไปโอ้โหโดนหมัดมาอีกแล้วครับ แหมซ้ายมาต้องเจอหมัดครับ แข้งกับหมัดครับ โอ้โหซ้ายโอ้โหโดนหมัดโอ้โหโอ้ยเอาแกว่งแกว่ง แม่แต่ฉลามนี่ไปหยุดนะ โอ้พอออกทำได้ก็ไปหยุดครับ ไม่ถี่เลยครับฉลาม โอ้พอออกได้แล้วก็ไปหยุดนะ เสียวเนี่ยแหละซ้ายโอ้ยโดนหมัดโอ้ยหมัด เนี่ยหยุดอีกแล้วโอ้โห โอ้ออกได้แล้วก็หยุดครับ น่าจะระแวงแข้งด้วยแหละดูทรงแล้ว หมดยกที่สามครับโอ้โคตรมันเลยครับ เอาละยกสี่ปล่อยตัวครับ ตอนนี้ฉลามตีตื้นมาแล้วครับ แทงขวาไปโอ้ย ต่อยหมัดฟันศอกถือว่าทำได้ดีเลยครับฉลามครับยกที่ผ่านมาครับว่ายกนี้มาเข่าอะ วันนี้สไตล์เดิมครับซ้ายครับซ้ายยาว โอ้ยซ้ายยาว หักออกไปครับ โอ้ยแทงซ้ายโอ้ยลงมาอีกแล้วครับศอก แทงขวาไป โอ้ต่อยหมัดฟันศอกดีเลยเดียวแต่น่าจะขี่อยู่นี้นะ ชอบไปต่อยต่อยแล้วหยุดนะฉลาม ทำให้แสงมณีครับ ฝืนไวฝืนทันด้วยครับแต่ไฟนี้นี่ฟิตจัดเลยครับบอกก่อน ซ้ายดักออกแข้งซ้ายแล้วครับแสงมณี ดักออกซ้ายโอ้โดนสะกิดล้มลงไป ไปครับ โอ้แตกปากแตกหรือเปล่าครับแสงมณี โอ้ยแทงซ้าย เหนียวแล้วเริ่มแกะยากแล้วครับ ยกสี่แล้วเริ่มแกะยากโอ้ยแข้งขวา โอ้ถอยเยอะไปไม่ดีนะแสงมณีนะ เอาให้เป็นยกนะคะแนน โอ้ยโดดเข่าลอยครับฉลามแหมขวางหน้าได้ครับแสงมณี เดินต่อซ้ายโอ้เตะกระเด็นเลยครับ เตะซ้าย โอ้เสียบขวา โอ้โดนซ้ายดิโอ้หันนี่โดนซ้าย หน้าต่อยหมัดฟันศอกไปเลยครับฉลามครับ เดินช้า โอ้โอ้แลกกันพอทีครับแผลนี้ครับ ซ้ายโอ้ยซ้ายขวาแลกกันครับ แม่ดูแผ่วๆนะฉลาม น่าจะเริ่มหมดแล้ว ซ้าย เริ่มไม่ออกก็ฉลามครับซ้ายโอ้โหโอ้โอ้แทงซ้ายหมดยกที่สี่ครับ มาครับยกสุดท้ายปล่อยตัวครับ มาดูครับว่าแชมป์จะอยู่ที่ใครครับ แชมป์คนใหม่หรือแชมป์คนเดิมครับเดี๋ยวรู้กันครับยกนี้ครับ ฉลามบุกโอ้ยบุกต่อยหมัด ถ้าได้นับมาในเกมพลิกแน่ครับฉลาม เดินไล่ต่อยแล้วครับ พลิกออกมาครับพลิกออกมาโอ้โหศอกขวา ไปครับบุกหนักแล้วฉลามโอ้ต่อยหมัด ต่อยหมัดต่อยหมัด แม่ทำท่าเป๋เหมือนกันครับแสงมณีถอยก่อนโอ้ยจุกหรือเปล่าครับ โอ้ยโดนหมัดโดนศอก โดนหมัดอีกแล้ว โอ้ยอย่างท่าแกว่งทำท่าแกว่งครับต่อยทองขึ้นบนโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงครับ โอ้ยดักซ้าย โอ้ยยังไงครับต่อยรัวเลยฉลามเออต้องขี่อย่างนี้ครับ มันต้องขี่อย่างนี้ เอาแบบไม่ต้องหายใจไปเลยครับ ใส่ไปใส่ไป โดนบ้างวืดบ้างครับ ซ้ายแสงมณี ฉลามต่อยไป กดไว้ครับ โอ้กองเชียร์มีเสียวเหมือนกันนะแสงมณี ไปครับวิ่งเข้าหาต่อครับฉลามต่อยมา ไปครับวิ่งต่อครับวิ่งใส่ต่อ วิ่งใส่ต่อ ยังไงต่อยหมัดไป ต่อยหมัดฟันศอกไปต่อยหมัด ต่อยหมัดต่อยหมัดต่อยหมัดโอ้โห แม่แต่เหนียวจริงๆครับแสงมณีครับไฟนี้ครับ โอ้อึดถึกทนเอาเรื่องเลยครับ ยังไงครับ ยับไป ยับไป ฉลามบุกเข้าต่อยต่อยอย่างเดียว ต่อยอย่างเดียวเหลือสี่สิบวิครับยกสุดท้ายครับ ยังไงครับ ใส่ไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย แอบวืดบ้างโดนบ้างครับ ตัดไว้ครับ โอ้ยยี่สิบวิสุดท้ายครับไปครับฉลามครับ ยังมีเวลาครับ โอ้ยโดนหมัดตรงโอ้ยโดนหมัดเหมือนโอ้ยแสงมณีแสงมณีวิ่งหนีวิ่งหนี วิ่งรอบเวทีโดนศอกซ้ายอีกหมดยกสุดท้ายครับ โอ้เกือบตาย เดี๋ยวรอดูผลการชูมือกันครับ
By way of split
ครับ รอดูผลกันครับว่าแชมป์จะอยู่ที่เดิมหรือเปล่าครับ ยังไงครับ
For the winner,
แชมป์จะอยู่ที่ใครครับมารอฟังครับอยู่ที่แสงมณีครับเหมือนเดิมครับโอ้โห แม่เร่งไม่ทันครับฉลามครับ โอ้แสงมณีเป็นฝ่ายชนะครับ ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยไม่ได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ